เอาวิวยามแลงให้ทุกคนเบิ่งค่ะ แปลงผักยายเจิมก็ยังบ่เกิดดอก เพราะว่ามันยังเย็นอยู่ค่ะทุกคน แต่หอมนั่นก็เกิดอยู่เด้นะ หอม หอมที่ปลูกไว้นะคะกำลังขึ้นมาแล้วหอม อันแม่ตะปอตะแป บรรยากาศก็ดีดีแต่ยังเย็นอยู่เด้อค่ะ อากาศยังเย็นอยู่ ท้องฟ้าทุกคน เงียบสงบบ่ บ้านป่าชนบทยายเจิมอยู่สองคนนี่ล่ะค่ะ อยู่สองคนเลยค่ะ สบายอกสบายใจ ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีผู้คนเดินผ่าน ไม่มีเสียงรถเสียงอะไร มีแต่เสียงนกค่ะ วิถีชีวิตของยายเจิมคนบ้านป่านะคะ อันนี้ก็ย่ำใดก็เกิดก็เกิดนั่นล่ะค่ะที่ปลูกไว้ ถั่วพุ่มถั่วลันเตาแล้วก็ มันฝรั่ง อันนี้ก็ใส่ ผ้าสีดำแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ จักสิงามบ่งามบุ ตัดต้นอันนี้ออกแล้วเด้อค่ะ มาเบิ่งต้นอันนี้ ต้นเชอรี่ไปแล้วค่ะ เพราะว่าเอาไว้ก็บ่ได้กินหน่วยดอกค่ะ หน่วยมันบ่ค่อยงาม ตื่นมาก็ บ่ค่อยได้กินยายเจิมปลูกเองนั่นล่ะค่ะ ปลูกได้จักปีแล้วต้นนี้ ต้นนี้ยายเจิมปลูกได้เจ็ดปีแล้วบ่เนาะ เจ็ดปีแล้วล่ะค่ะ ตัดออกแล้ว อืม เห็นบ่ มันก็ยังหาไอ้หม้องนี้มันก็นั่นแล้วเด้เนี่ยนะ เจ็ดปีไปแล้วค่ะ ต้นเชอรี่ยายเจิม อันพระเอกว่างไดรู้บ่ เธอที่ตัดต้นอันนี้ออกบ่ว่าซั่น เว้ยไผสิมาตัดออกเนาะซั่นดอกเอาไว้ตัวเนาะหั่นดอกมันบ่ได้ เป็นอิหยังเด้แอปเปิลต้นนี้ก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะถึงหน่วยมันจะบ่ ค่อยสมบูรณ์อิหยังก็เอาไว้นี่ล่ะค่ะต้นแอปเปิลนี่นะ ปีนี้บ่ได้มาย่างแบบให้ทุกคนเบิ่งเลยย่างแบบค่ะเพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่เลยบ่ได้เบิ่งย่างแบบให้ทุกคนเบิ่งเลยค่ะเบิ่ง ดอกแอปเปิล บรรยากาศยามแลงให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ หนึ่งปลาแซลมอนค่ะ หนึ่งปลาแซลมอนใส่เห็ดที่เก็บมาไว้ล่ะค่ะ เห็ดเหลืองดำนั่น แล้วก็ บรอกโคลี กะหล่ำปี อันนี้ก็ แจ่วค่ะ แจ่วส้มใส่มะนาว มาค่ะทุกคน มื้อนี้ยายเจิมจะพากินแซ่บๆค่ะ ดอกไม้สวยๆ มาให้เบิ่งก่อนค่ะ ดอกไม้คือบ่ไว้ปลูกข้างนอก อากาศมันเย็นอยู่ค่ะ ก็เลยยังบ่ออกไปปลูกเอาไว้นี่ก่อนค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันเลยค่ะ พี่กับข้าวยายเจิมมื้อนี้แซ่บๆค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆลงมือโลด อันลงมือก่อนนี่คือกินอีหยัง เป็นยังไงทุกคน ฮ้อนบ่บ้านเฮาอยู่นี่ อากาศเย็นค่ะ กินบรอกโคลีก่อนเลยยายเจิมชอบผัก อืม อยากใส่มือเนี่ย ใส่มือหยุมเอาโลดเป็นหยังล่ะ ใส่มือหยุม ให้จิ้มแจ่วดู อืม เผ็ดค่ะ เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ด พริกเผ็ดมากเลย อื้อหือ เฮ้ย เนาะพริกเนาะพริก น้อยเดียวก็เผ็ดเนาะ อืม แซลมอน ของหมักแล้วกัน น้ำจิ้มใส่ลงไป ไม่ต้องมีช้อนกลางเพราะกินคนเดียว นี่ก็เห็ด เห็ดที่เก็บไว้แล้วเนี่ย น้ำจิ้มเผ็ดโพด กินแต่ผักเหลนเนาะ บรอกโคลีหนึ่งบ่ค่อยสุกปานใดหนึ่งพอดีๆ อืม ไว้ไกลมันถอยพี่ กินบ่ได้ดอกเผ็ดโพด ไปเอาน้ำปลามากินนั่นแหละ น้ำปลาจิ้มมือซื้อนะ เนี่ยทุกคนเห็ดนี่ ยามเฮาไอ้อยากกินเราก็มานึ่งเอา เห็นบ่เห็ดดำนะ เอามานึ่งมาใส่ต้มยำอิหยัง แซ่บคือกันล่ะค่ะ ถึงน้ำฤดูค่อยไปเก็บเอาไว้ กินข้าวเว้าไปตามใจอย่าเจ้ามือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดมาก็เบิ่งผู้ใดบ่มาก็เลื่อนผ่านเนาะ อย่ามาว่าดัดจริตเด้อ เจ็บกินเขาว่าเป็นตาแซ่บเด้ เขาว่าเป็นตาแซ่บอย่าเจิม แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ อันนี้ผักกะหล่ำค่ะนี่ กะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีนึ่งแล้วจะหวาน แค่นี้ก็พอ กินให้เบิ่งส่วนนี้ละแล้วก็กินต่อ ตายายเจือเจ้าคือบ่ตัดคลิปออก บ่ตัดดอกค่ะ ยายเจือบางอันก็ตัดบางอันก็ไม่ตัด ทำง่ายๆสไตล์ยายเจิมไปเลย ก็กินบ่เบิดก็บอกว่ากินบ่เบิดตัวแม่นบ่ แต่กินเบิดจังไดก็ยังว่าบ่ตัดต่อเนาะค่ะ บ่ตัดออกน่ะนะ จะกินให้เบิดแล้วก็ไอ้ตัดคลิปอันขั้นสุดท้ายกินเบิดแค่เดียวอ่ะนะยายเจิมก็บ่เฮ็ดนะคะยายเจิมก็จะกินไปแบบแค่นี้แล้วก็เว้าไป อันนี้ก็น้ำ น้ำก็ใส่มะนาวนะคะ กินไปคุยไปตามใจยายเจิมเนาะค่ะคลิปบ้านๆของยายเจิม บ้านเฮาก็ร้อนเนาะค่ะฝนตกพายุเข้าก็ยังร้อนอยู่เนาะทุกคน อยู่นี่ค่ะเย็นบ่เซาจักเทื่อยายเจิมผักยายเจิมก็เลยบ่ทันเกิดดอกค่ะ ดอกไม้ก็ว่าสิเอาไปปลูกอาทิตย์หน้านี่ล่ะไว้ให้นี่ล่ะค่ะนี่ เอาออกไปก็มันก็บ่เจริญเติบโต คือเก่าเพราะว่าอากาศเย็นนะคะดอกไม้อันนี้ก็ชอบอากาศร้อนค่ะ แต่ว่าไปปลูกบ้านเฮาดินมันก็จะบ่ดีคือใดบุมันก็เลยบ่ค่อยงามค่ะทุกคน ดอกอัน ไม้อันนี้นะคะนี่ล่ะนี่อยู่กับหน้าต่างนี่ เป็นจั่งใด ฟังเรื่องราวของยายเจิมบันว่า ไอ้คุณแม่คุณพี่คุณเพื่อน หรือว่า คุณป้าคุณน้าคุณลุงคุณตาก็เว้ากันไปเนาะค่ะฟังเรื่องราวของยายเจิมที่ว่า พบเจอกับพระเอกได้อย่างไรนั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะยายเจิมก็เว้าไปหัวเราะไปนะคะทุกคนบ่ต้องว่าเป็นนางซีเรียสนางแต่ว่าเว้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 าก็ทำคลิปให้สนุกสนานไปนำค่ะแต่ก่อนก็สิเว้าแบบว่าเคร่งเครียดเว้าหยังแน่เพราะว่า คลิปว่าพ้อพระเอกได้จั่งใดนี่ยายเจิมเว้าสี่เที่ยแล้วค่ะทุกคนตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานะคะ เริ่มแรกก็เว้าบ่ค่อยถ่องบ่ค่อยหยังตอนนั้นยังไอ้ร่างกายก็ยังบ่สมบูรณ์หลังจากนั้นมาก็ค่อยดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้ร่างกายยายเจิมดีขึ้นไปเรื่อยๆซะละค่ะ นั่นล่ะ ก็ขอบคุณที่มารับฟังด้วยค่ะก็บอกว่ารอ รอฟังตอนต่อไปตอนต่อไปคือตอนว่าได้แต่งงานแล้วเราเป็นจั่งใดต่อ นั่นล่ะเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะแล้วแต่งงานเราเป็นจั่งใดต่อ แล้วค่อยมาฟัง เดี๋ยวรอก่อนจะเอาลงให้เป็นขั้นเป็นตอนนั่นล่ะค่ะ เพื่อพระเอกจั่งใดแต่งงานเราเป็นจั่งใด ถ้า อยากฟังอยากสิเว้าให้ฟังถ้าบ่อยากฟังก็บอกเด้อว่าบ่ต้องเว้าดอก ฟังแล้วมันสับสนเพิ่นสิว่าโอ๊ยอย่ามาว่าดอกบ่เพิ่นก็บ่ว่าดอกไอ้แบบว่าไอ้คนเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่าล่ะค่ะทุกคนทุกช่องทุกช่องก็ต้องมีการติเตือนมีการว่าหมดเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเอามาพูดเราจะมาอะไรไหมใช่ไหมคะทุกคน เอ้ยคนดูบางครั้งเขาก็จะชอบบ้างไม่ชอบบ้างเขาก็จะเขียนมาคอมเมนต์แต่เราบางถ้ารุนแรงเราก็ถึงจะใส่ใจถ้าไม่รุนแรงเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะคะ ไอ้เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นก็อยากฮู้อยากนั่นเพิ่นก็เขียนมาตามที่เพิ่นมีความคิดในใจของเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าคนเราจิตใจบ่เหมือนกันไงทุกคนแตกต่างกันไปค่ะ เอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะคลิปกินข้าวแล้วก็ พาชมวิวยามมื้อแลงเอาลงไปคือเก่ายายเจิมคลิปยายเจิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello.
โอ้ยขี้มูกไหลแล้วแม่เผ็ดน้อยนึง